ค่ะตลาดหุ้นไทยก็ยังยืน rebound ไปแตะที่สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จุด ตอนนี้ย่อไปนิดหนึ่งนะคะ
ครับ ก็ก็แรงตามที่บอกไว้นะครับว่าหลังสงกรานต์แล้วหุ้นจะขึ้นนะครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าจะมีกองทุนเข้ามาซื้อนะฮะ
ค่ะ
กองทุนแรกที่เปิดเผยตัวนะครับ ก็คือ Daiwa Rising Stock Fund นะฮะ
ค่ะ
สัญชาติ เจ พี นะฮะ Japan นะฮะ
ค่ะ
กองทุนมีกองทุน Asset Management ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ล้านเยนนะฮะ
ค่ะ
คิดเป็นเงินบาทเอาเองนะครับ คือซื้อหุ้นแต่เฉพาะที่เมืองไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นที่เข้ามาซื้อก็ซื้อทยอยซื้อมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็ที่เข้ามาซื้อก็ซื้อสื่อสารซื้อไปแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ซื้อธนาคารนะฮะ
ไทยพาณิชย์นะคะ
กับที่ดินฮะอ่าธนาคารไทยพาณิชย์นี่เป้าหมายเลย
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าคุ้นเคยกับธนาคารนี้ผมผมจำไม่ผิดเคยถือหุ้น
ค่ะ ไดวาเคยถือหุ้นค่ะ
เคยซื้อ
ค่ะ
คือแบงค์แบงค์สันหวาแบงค์เนี่ยเคยเคยอันนี้เป็นไดวานะครับ
ค่ะ
ไม่รู้อันเดียวกันหรือเปล่านะฮะก็คุ้นเคยกับธนาคารบ้านเราพอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นกองทุนที่ตั้งในญี่ปุ่นนะครับ แต่ลงทุนที่เมืองไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เงินญี่ปุ่นก็อัดปั๊มเงินมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ฮะแล้วก็ซื้อกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยซื้อไม่กลัว turnover risk นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้ซื้อเขาไม่จำเป็นเขาไม่ติด cash balance นะฮะ
ค่ะ
ซื้อทั้งหมดนะฮะคือด้านภาพที่นั่งมองอยู่นะฮะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อสังหาที่ซื้อก็ถ้าเห็นก็เป็น Land and House นะฮะ
ค่ะ
วันนี้ถ้าเห็นซื้อนะครับ
ค่ะ Land and House หรือว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหมือนที่เราบอกไว้บอกว่าหลังสงกรานต์หุ้นจะขึ้นโดยกองทุนซื้อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถามว่าจะซื้อขนาดไหน
ค่ะ
เอออะเออทั้งประเทศอะ
ค่ะ
เออไม่ถึงว่ามันขึ้นจนทุกคนไม่คาดคิดว่ามันจะขึ้นไปได้ขนาดนั้นนะครับซึ่งจะก็จบประมาณสักกลางๆเดือนพฤษภานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ยังยืนยันเหมือนที่พูดมาตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
นะครับไม่ใช่วิชาหมอดูนะฮะเป็นเป็นเรื่องของการการวิเคราะห์นะฮะส่วน
ค่ะ
SET Index หลังจากที่เบรกขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะแถวแถวพันพันห้าร้อยห้าสิบอาจจะมีย่อย่อเราก็ซื้อซื้อแล้วถือเลยวันนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจว่าจะต้องขายหุ้นออกมาอีก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ซื้อหุ้นที่มีสัญญาณซื้อนะครับเมื่อเช้าติดไว้นะครับสิรินะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สิรินะครับต้องยืน สี่จุดหนึ่งหก นะฮะตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ
สิรินะคะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
สิริตอนนี้ยืนที่บริเวณสี่บาทสิบสตางค์
สี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยยังไม่ได้เป็นสัญญาณซื้อนะครับเป็นสัญญาณ rebound นะครับ
สิริ
สิริยืน สี่จุดหนึ่งหก นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้ายืนได้จะไป สี่จุดห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ต้องไปเป้าเนี่ย สี่จุดห้าศูนย์ ก่อนถึงจะขึ้นไปที่ห้าบาทนะครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งง่ายกว่านะครับ Quality House นะเมื่อเช้าติดไว้นะครับ
ค่ะ
Q House ก็จะเป็นยืนที่ สี่จุดศูนย์ห้า นะครับอ่าก็เป็นสัญญาณซื้อเลยปิดนะครับ สี่จุดศูนย์ห้า เป็นสัญญาณซื้อนะฮะเป้าหมาย
ค่ะ
สี่บาทห้าสิบ นะฮะ
อืม
หมายถึงว่าสัญญาณซื้อที่เกิดนะครับส่วนที่เกิดไปแล้วเมื่อเช้าที่แนะนำไปก็คืออีตันไทยนะฮะแล้วก็เกิดไปเมื่อเช้านะครับยืนยันไปแล้วเมื่อเช้าก็จะเป็นโซล่านะฮะถ้าปิดแถวๆนี้
อืม ค่ะ
แปดจุดห้าห้า ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับอีกตัวหนึ่งที่มีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นตอนบ่ายก็คือเดมโก้นะฮะ
ค่ะ
เป็นสัญญาณซื้อเป้าหมายก็ สิบเจ็ดจุดแปด นะฮะ
โซล่านี่เป้าหมายเท่าไหร่คะ
โซล่านะครับ จริงๆเราไม่อยากให้รู้เป้าหมายเท่าไหร่นะฮะ ซื้อแล้วถือไปมันยังถืออยู่นะฮะ
S หลุด
เราเราบอกว่าแนว ดูแล้วก็คือเป็นเก้าบาทที่เป็นแนวต้านแรกๆนะครับ
เก้าบาทนะคะ
เก้าบาทนะฮะจะเป็นแนวโน้มขึ้นที่สวยงามอยู่นะฮะ
อ่า ค่ะ เอา
ส่วนหุ้นทั่วๆไปก็ซื้อแล้วถือนะครับส่วนใครต้องการจะปรับพอร์ตที่มีหุ้น พลังงานปิโตรเคมีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือปรับพอร์ตไม่ถึงว่าถ้าคุณขายแล้วคุณก็ต้องซื้อตัวอื่นเลยนะ
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าขายแล้วก็ถือเงินไว้รอซื้อนี่ไม่ใช่นะครับซื้อต้องต้อง swap ไปเลยนะฮะ
ค่ะ
switching ไปเลยอ่าอีกตัวหนึ่งนวรัตน์นะฮะ
อืม ค่ะ
เอ็น ดับเบิลยู อาร์ นะครับ
ค่ะ ตัวนี้
ตัวนี้ก็คือว่าสัญญาณซื้อเกิดนะฮะเมื่อปิดนะต้องปิดเลยนะครับ สี่จุดศูนย์หก นะฮะ
ค่ะ
แต่เป็นสัญญาณซื้อตรงนี้ก็คือซื้อแล้วก็ยังยืนยืนอยู่นะครับเป้าหมายก็คือห้าบาทเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ต้องยืนให้ปิดและยืนให้ได้ที่ สี่จุดศูนย์หก นะครับสักสองวันนะฮะเพราะนั้นก็ไม่คงไม่ได้รีบเร่งที่จะไปเท่าไหร่นักนะฮะ
ค่ะ
มันในทางเทคนิคอ่ะหุ้นที่ขึ้นมาแถวนี้มีโอกาสที่จะย่ออยู่นะฮะ
ย่ออยู่นะ สิ่งที่พูดสัญญาณอาจจะต้องย่อก่อนนะคะ
ใช่
ก็ไม่ต้องไล่ละค่ะ
ก็ก็เป็นไปได้เป็นไปได้คือยังไม่ยังไม่ได้เกิด golden cross นะครับเพราะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะเราปรับฐานได้นะครับเราอาจจะซื้อไปบางส่วนก่อนถ้ามันทำเทคนิคปิดนะฮะซื้อไปบางส่วนแล้วก็พอมันปรับฐานแล้วก็ซื้ออีกส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทำไม บี ที เอส ลงหนักเลยคะตอนนี้
บี ที เอส นะครับเป็นโดจินะฮะ
บี ที เอส Doji
บี ที เอส ก็คือเมื่อวานเป็น เมื่อวานเป็นแท่งแท่งซื้อมาหนึ่งแท่งนะครับแล้ววันนี้เป็นแท่งแดงแล้วก็วอลุ่มออกนะฮะ
อืม
ก็ดูไม่ดีอ่ะ
ต้องออกก่อนไหมคะ
ก็ถ้าเรานักเทคนิคอ่ะคือมันเกิดเป็นแท่งแดงในโน้ม sideway แล้วมี volume เนี่ยยังไงก็ต้องออกไปก่อนนะครับไม่ถึง trading ออกไปก่อนนะฮะ
ค่ะ อืม
ส่วนคนที่เป็นที่เป็นถือยาวนะครับก็แนวรับเก้า
ยาว
เก้าบาทสิบตังค์
เก้าบาทสิบตังค์
ใช่พวกนี้อาจจะเป็นแท่งเขียวปากขึ้นไปก็ได้
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
อืม
อาจจะเป็นคนที่ซื้อมาสองวันแล้วก็คือ take profit อ่ะ take ลงมาเลย
ค่ะ ค่ะ ซื้อจากแปดบาทไล่ขึ้นมา
นะครับ ใช่ใช่จะ take ลงมาเลยเพราะว่าอะไรอะไรมันก็เฉลยถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไอ้กองก็เข้ามามาเทรดแล้วนะฮะกองไม่รู้เป็นยังไงที่เข้ามาเทรด
กองบวกแรงมากเลย บวกสามบาท
บี ที เอส บี ที เอส อะไรนะครับ
บี ที เอส จี ไอ เอฟ บวกเยอะมาก
จี ไอ
อันดับเทรดมากที่สุดในวันนี้นะคะ
อ่าก็ก็เทรดอยู่แถวนี้ตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ขึ้นไปสูงสุด สิบสามบาทยี่สิบ แล้วก็เทรดอยู่แถวเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คงยืนยืนอยู่แถวเนี้ยนะฮะ
อืม
ก็แสดงว่ามันก็ คนที่ไปซื้อกองก็ได้เยอะพอสมควรแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
จากสภาพตลาดที่ผ่านมานะฮะ ก็ก็มีบางคนไม่นั่นก็ขายขายเอาขายแม่ด้วยขายลูกด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นนักเก็งกำไรนะฮะ
ค่ะ
ก็ทำให้ บี ที เอส ลงมานะฮะ
อืม
ถ้าถ้าเป็นนักลงทุนก็ คือผมได้ในใน ผมเล่นหุ้นเมืองไทยเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นการแนะนำการลงทุนเนี่ยก็คือว่าเขาชอบเอาข่าวมาเล่นกันนะ
ค่ะ
คือเขาเข้าใจเขาชอบใช้ข่าวเล่นพอจบข่าวเขาก็จะ sell on fact กันนะฮะ
อ๋อค่ะ
ทำนองเนี้ยหมายถึงว่าพอรู้หมดแล้วเฉลยหมดแล้วว่ากองทุนมันเข้ามาแล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรต่ออีกแล้วเนี่ยไปรออีกทีนึงก็คือว่าสร้างสายใหม่เสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะ
อืม
เขาอาจจะขายกันมันเป็นความคิดของคนนะซึ่งผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
นะครับ
อืม
จบข่าวไหม
กัน จบข่าว ส่วน Advance ย่อล่ะคะ
นัก
Advance
เอา Advance ก็ธรรมดาอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ Advance ขึ้นนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ก็ย่อลงมาแล้วดูว่าย่อแล้วมี
ต้องใช้แล้วใช่ไหมคะ
volume ไหมแค่นั้นเองนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
นะครับ Advance ย่อลงมา volume ก็ก็ขึ้นไปแล้วก็เมื่อเช้าก็ทำ new high จริงก็สองเจ็ดศูนย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ย่อลงมาเพราะว่าไม่ต้องใช้คือคือเซ็ตมันพอ
อืม
มันพอแล้วไม่ถึงว่า
ค่ะ อ๋อ
พอเซ็ตมันพอเนี่ยแล้วเมื่อกี้มันไปแตะหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยเขาก็รู้แล้วมันจะโดนขายใช่ไหมครับเพราะนั้นก็คือเอาตัวที่ขึ้นมาก่อนลงหน้าลงมารอ
ค่ะ ขายไปก่อน อ๋อ
นะครับเพราะพวกนี้ถ้าปรับฐานไปแล้วจะหลุด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยก็เอาตัวนี้วิ่งกลับขึ้นไปใหม่
อ๋อ ค่ะ
คือตราบใดถ้าเซ็ตเนี่ยมันยังไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะ ในในการความมั่นใจของคนที่จะเข้ามาซื้อหุ้นเนี่ยแล้วถือเนี่ยมันก็จะน้อย แต่เราอะต้องทำตรงข้ามเขาถูกไหมครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือวันนี้ที่เซ็ตช่วงบ่ายที่เกิดขึ้นเยอะเนี่ยมันเป็นหุ้นน้ำมันกับปิโตรเคมี
ค่ะกระชาก
ที่ดันขึ้นมาเพราะนั้นทุกคนก็ระแวงแล้วว่าไอ้คนที่ซื้อมาเนี่ยปอบอีกหรือเปล่า
อื
แล้วพวกนี้ถ้าเขาขายแล้วจะเป็นไงนะฮะคือคือเราต้องเข้าใจว่าขนาดนี้ในเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนของคนเนี่ยยังไม่มีใครเชื่อมั่นหรอกว่าตลาดมันจะไป
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ มันเป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับเป็นทุกรอบเป็นแบบนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มีการ take profit อยู่นะฮะแต่เราอย่าลืมว่ามันรับอยู่นะ
ค่ะ รับอยู่นะคะ
รับอยู่มันรับอยู่บวกสิบห้าจุดอยู่มันรับอยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้คนที่ซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ยคนที่ซื้อพร้อมเราอีตันไทยมาเนี่ยมันก็เจ็ดบาทสามสิบถูกไหมฮะ
ค่ะ
เจ็ดบาทสี่สิบแพงสุดนะฮะถ้าซื้อโซล่าเมื่อเช้าก็ซื้อเพราะเราก็แปดบาทสี่สิบอะไรเงี้ยนะฮะเพราะนั้นเขาก็อาจจะ
อืม
ขายอะนะฮะขายออกไปก่อนมันได้กำไรแล้วก็
ค่ะ
ตลาดมันก็ยังไม่ได้ บูลลิชมากนะครับ
ค่ะ
ทำนองนี้นะฮะ
อืม แล้วมีตัวไหนที่สัญญาณซื้อในช่วงบ่ายด้วยค่ะ
ก็ที่บอกมาเนี่ยก็มีเท่าที่บอกไป
อ๋อ Q House Land and House
ต้องต้องต้อง Q House นี่คือต้องปิด สี่จุดศูนย์หก นะฮะ
ค่ะ
ถึงจะเป็น buy signal นะครับ
อืม Buy signal
อันนี้ ถ้ามันยังไม่ปิดอ่ะมันก็ยังไม่เป็นนะฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องดูตรงราคาปิดเลยนะฮะแล้วแต่ volume เข้าแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็มัน สี่จุดศูนย์สี่ มันก็สูสีเลยเห็นไหมฮะ
อืม
คือเวลามันจะได้ตังค์มันจะยากแบบนี้นะฮะ
ค่ะ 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 ที จี Pro นี่ยืนยืน
แล้วก็ยังเป็นเป็นอีก step นึงด้วยเพราะว่า อ่า สี่จุดหก เนี่ยต้องขึ้นไปยืนก็ให้ได้ด้วย
ค่ะ
นะครับยังไม่ได้เบรกจริงเหมือนกับอ่า
ค่ะ
เดมโก้เนี่ยก็คือว่าเบรกไปละอย่างเงี้ยถ้า
ถ้างั้นถ้าเดมโก้
ถ้าของเดมโก้เนี่ยคือถ้าเบรกแล้วต้องไปละ
ถ้างั้นเราเราตามตามได้หรือเปล่าคะเดมโก้
เออเดมโก้ตามได้ฮะเพราะว่ามันเบรกโดยที่มันเกิด
ตามยังไงคะ
golden cross ด้วยนะฮะ หมายถึงว่ามีสัญญาณซื้อครบครบแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะฮะก็คือซื้อแล้วสบายใจแล้วนะฮะแต่ตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยอย่างคิวเฮาเนี่ยโอกาสย่อยังมีได้อยู่นะฮะเพราะว่ายังไม่เกิดสัญญาณที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
golden cross นะฮะ
ค่ะ
แต่แต่ไม่ถึงว่ามันขึ้นแล้วล่ะแต่มันจะขึ้นทันทีหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ อืม
ทำนองนี้นะครับ
ค่ะ ก็ Golden Cross ของตัวเดมโก้นี้ มันมันเป้ามันขนาดไหนจากตอนนี้นะคะ
เดมโก้นะครับเดมโก้เกิด
ค่ะค่ะ
Golden Cross มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ ตั้งแต่เมื่อวานเกิดเกิดเมื่อวานก็
อ๋อ
ไม่หลุดแต่เดมโก้ไม่หลุดเลยนะครับเดมโก้ยังเป็นขาขึ้นอยู่เลยนะฮะคือตั้งแต่ปรับจาก
อืม สิบเก้าบาท
ราคาของ สิบเก้าบาทห้าสิบ เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะฮะเป็นปรับฐาน เอ บี ซี นะแต่อยู่ในแนวโน้มขึ้น
ค่ะ
ไม่ได้หลุดมาในแนวโน้ม sideway นะฮะเพราะฉะนั้นการขึ้นไปเนี่ยมันก็บอกว่ามันก็ทำ
อืม
new high ได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะมันไม่ได้มันไม่ได้กลับมาสู่แนวโน้มแนวโน้มลงนะฮะ
ค่ะ
มันไม่ต้องไปพักในแนวโน้ม sideway
ค่ะ
ถ้ามันไปพักในแนวโน้ม sideway เนี่ยหมายถึงว่ามันไปชน high แล้วมันต้องลงก่อนนะฮะแต่เดมโก้เนี่ยลักษณะของเดมโก้คือว่า
ค่ะ
ค่อยๆขึ้นไปเนี่ยแล้วขึ้นไปทำ new high ได้เลย
ค่ะ
นะครับหมายถึงว่าการอ่านทางเทคนิคนะครับเพราะว่าหุ้นยังอยู่ในแนวโน้มขึ้นเนี่ยแสดงว่าเป็นคลื่นสี่นะฮะแล้วกำลังจะทำคลื่นห้าอีกคลื่นหนึ่ง
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
ก็ follow ตามได้นะ
follow ตามเดมโก้ใช่ไหม
นะฮะแต่การขึ้นก็ต้องค่อยๆขึ้นนะครับ
ค่ะ
จะค่อยๆขึ้นไปนะฮะ
อืม
คงมีอะไรดีๆเยอะนะฮะ
ค่ะค่ะต่อไปฟิวเจอร์ค่ะ
ฟิวเจอร์ก็ที่เบรกขึ้นมานะครับพอพอผ่านหนึ่งพัน
พันสิบสอง
นะครับ ผ่านหนึ่งพันเก้านะฮะ ศูนย์ศูนย์เก้ามาก็เป็น long นะครับ
ค่ะ
เป็น long แล้วก็ขึ้นไปที่หนึ่งพันสิบหกแถวๆนี้นะครับ
อืม
ก็ อาจมีสิทธิ์ย่อลงมาที่หนึ่งพันเก้าได้อีกทีหนึ่งเป็น long นะฮะคือใคร
ผม
short มาต้อง stop loss นะฮะ
ค่ะ
ถ้าดูตรงนี้นะครับ
ไปไปพันสิบเจ็ดเลยนะ
ตอนท้ายนี่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าคน take profit อย่างอีตันไทยได้เยอะ take อยู่แล้วนะฮะ
เออ
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาซื้อคืนใหม่แปดบาท
ขึ้นมาสิบเจ็ดจุดเลย
นะครับมันจะแรงหมดนะฮะ
อืม ตอนนี้ได้กันหมด
ก็ก็ ฟิวเจอร์ก็เป็น long แล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับโอกาส long ดีๆพรุ่งนี้ก็มีนะฮะ
อืม
แต่ใคร short มาต้อง stop loss นะฮะ
stop loss short นะคะ
คือต้องต้องเป็นมีวินัยนะฮะ
อืม
ถ้าไม่ stop loss ตรงนี้ก็ต้องไป stop loss ที่พันยี่สิบอีกทีหนึ่งก็ต้องเสี่ยงเอานะฮะแต่ถ้าเป็นวินัยเนี่ยก็คือว่าเปิดมาบ่ายต้อง
ค่ะ อืมต้อง
stop loss ละ
ค่ะค่ะ
นะครับคืออย่าไปเสี่ยงกับมันนะฮะเดี๋ยวถ้ามันลงจริงก็ค่อย
ค่ะ
short ใหม่นะฮะ
ค่ะ
พอมัน break trend line มาเนี่ยมันบอกว่ามันมีสิทธิ์ย่อนะแต่มันไม่จำเป็นต้องย่อฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันบอกว่ามันมีสิทธิ์ย่อ ลงมาที่เก่าคือในเทคนิคเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วลงมามา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยเขาเรียกย่อถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องย่อก็ได้นะ
อืมค่ะ
ไม่ถึงว่าไปเลยก็ได้นะ
อืม
นะครับแต่เนื่องจากวันนี้วอลุ่มค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ห้าหมื่น กว่าก็มีสิทธิ์
ค่ะทองคำค่ะ
มีสิทธิ์ย่อ
ทองคำค่ะ
ทองคำก็ถือต่อเลยนะครับใครลองมาก็ถือต่อเลยแต่
อืม
มันเหมือนกับ ทองมันขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด นะครับตอนนี้นะครับเป้าหมายก็มันก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะฮะแต่ทองบาทเนี่ยไม่ไม่ขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ไม่ขึ้นเลยเพราะว่าเงินบาทมันแข็งนะฮะ คือคือการเป็นกลายเป็นว่าทองมันก็จะขึ้นได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่เพียงผมยังแนะนำว่าให้ถือ
อืม
ใครไปซื้อทองที่เยาวราชกันมาเมื่อสองวันก่อนนะยังถือลุ้นต่อได้นะครับ
อ๋อ ทองแท่งนะ
ที่สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งยังถือต่อได้
สองหมื่นหนึ่งพันติดต่อได้
นะฮะก็ก็ติดตามอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่ามันมีเรื่องค่าเงินบาทเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ถ้าจังหวะนี้เงินบาทอ่อนเนี่ยเงินบาทอ่อนเนี่ยผมคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะลุ้นที่ผมพูดนะฮะคือสองหมื่น
ค่ะ
สองหมื่นหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเงินบาทไม่อ่อนเนี่ยแข็งไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าอาจจะโชคร้ายนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
คือมันจะไม่ขึ้นนะฮะ
ค่ะ อืม ก็ หยุดสองวัน แล้วมาเจอ
อ๋อนี่เราจะหยุดแล้วเหรอ
วันนี้วันศุกร์แล้ว
ขอสุกแล้วเหรอนึกว่าพรุ่งนี้ยังสนุกอยู่เลย
ค่ะ อ่า พรุ่งนี้ไประยองค่ะ
<laughs> เอาพรุ่งนี้ไประยอง
อ่า ใช่ใช่
ฝากฝากความคิดถึงถึงคุณภูมิพิพัฒน์ด้วยแล้วกันนะฮะ
ค่ะคิว ที ซี เป็นยังไงบ้างคะ
ตัวไหนนะครับ
ตัว คิว ที ซี ที่จะไปดูระยอง
อ๋อ คิว ที ซี นะครับก็เป็นโรงงานที่ก็ทันสมัยนะครับเป็นโรงงานทำหม้อแปลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทันสมัยแห่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ของประเทศไทยนะฮะ
อืม
เทคโนโลยีอะไรก็ก็โอเคหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ทำหม้อแปลงนะคะ
ทำหม้อแปลงไฟฟ้าก็ตลาดเขาก็ทั้งเมืองไทยทั้งมาเลเซียนะฮะ
อืม ค่ะ ราคาตอนนี้ก็เจ็ดบาท
ตลาดมีต่างประเทศในพม่าอะไรก็มีหมดนะครับ
ค่ะ
เจ้าของเขาเก่งฮะ
ค่ะ ทำหลายอย่าง
ครับ
ค่ะ ก็คงไม่มีตลาดตอนนี้ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรก็ลองดูมันถึงปิดตลาดแล้วก็คนที่ถามเมื่อเช้าก็คือมีคิวเฮาส์ใช่ไหมครับกับสิริก็ดูตามที่ผมบอกแล้วกัน
ค่ะ อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่หุ้นที่จะไปแรงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นรับเหมานะฮะเพราะมันเป็นเบรกเป็นเป็นเบรกขึ้นไปที่ไม่ถึงว่าซื้อแล้วถือเลยนะฮะ
อืม
นะครับ
กลุ่มรับเหมาพวกชอกันช่างตอนนี้ก็ไล่มาสเต็ก
อ่ามันเป็น golden cross ไปแล้วนะ
ค่ะ
ชอกันช่าง ซี เค รู้สึกกราฟจะสวยสุดนะฮะ
อืม ชอกันช่างซีเคสเต็ก
กับสเต็กนะฮะแล้วไออีเตัลไทยนี่กราฟด้อยสุด
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่จะวิ่งดีสุดนะฮะ
อ๋ออ๋อถ้า
เพราะเราเชียร์ไง
<laughs> ถ้าเทียบกับกราฟแล้วนะคะ
เราเชียร์ออกหน้าออกตาไง
เออ ชี้ออกหน้าออกตาจริงๆนะ
อ่าใช่นะครับ ก็เมื่อเมื่อกลางวันก็ได้ยินนะวิเคราะห์พูดว่าปีนี้กำไรโตสิบเท่าใช่ไหม
ตัวไหนคะ
อีเตัลไทยไง
อ๋อค่ะค่ะ
ก็ก็ปีนี้ปีที่แล้วที่ผ่านมาร้อยยี่สิบล้านใช่ไหม
ปีที่แล้วมันเท่าไหร่ร้อยยี่สิบหกค่ะปีนี้พัน
แล้วเขาบอกว่าปีปีเนี้ยพันสองไง
พันกว่าล้านค่ะ
ก็โตสิบเท่าไง
ค่ะ
โตพันเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าแล้วไม่ดีเหรอหุ้นโตกำไรโตต้องพันเปอร์เซ็นต์
อืม อืมก็ดี
แล้วถ้าปีหน้าโตอีกอีกพันหนึ่งไง
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ
<laughs> ผมเชียร์ตัวนี้
เพราะพี่นิพนธ์แกเชียร์นะคะ
ผมเชียร์ออกหน้าออกตานะเพราะผมต้องรับผิดชอบ
อืม อ๋อ <laughs> แกจะเอาสองหลัก
แต่พื้นฐานเราเชียร์ไม่ถึงว่าเราดูพื้นฐานนะครับ ว่าพื้นฐานเขาต้องเข้ามา
ค่ะ
support ด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเชียร์เพราะว่าเราไปเชียร์ไว้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
เออ
คือการเชียร์ของของเราเนี่ยในการแนะนำการลงทุนเนี่ยคือเราดูพื้นฐานเป็นตัวนำก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนเทคนิคเนี่ยก็เป็นจังหวะในการที่จะแนะนำให้เข้าไปซื้อไปขาย
ค่ะ
คือคือถ้าฟังดีๆก็คือว่าถ้าแนะนำบอกว่าซื้อตอนนี้ซื้อได้แต่ซื้อแล้วถือนะสมมติคุณจะซื้อซิรินะฮะคุณจะซื้อคิวเฮาส์เนี่ยซื้อแล้วถือเนี่ยไปถึงว่ามันไม่วิ่งปูดปานหรอกนะฮะแต่ถ้าบอกว่าซื้อเก็งกำไรนะอย่างเงี้ยเดมโก้อย่างเงี้ยนะอันนี้มันจะวิ่ง
ค่ะ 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 อืม อืม
คือมันเข้าเข้าท่าวิ่งนะฮะ
ค่ะ อีกตัวหนึ่ง
ก็จะบอกเป็นลักษณะแบบนี้ละกันนะครับ
อีกตัวหนึ่งที่ฝากถามพี่นิพนธ์คือเครนนะคะ ชูไก่
อ๋อเครนนะฮะ
ค่ะ
ผมดูนิดวันนี้เขาก็ปกตินะฮะเขาก็ขึ้นเหมือนคนอื่นใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
เอ่อก็เหมือนกันนะครับ วันนี้เป็นเป็นในทางเทคนิคเนี่ยขึ้นมามาไม่ไม่หลุดเป็นแนวโน้มลงนะครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นมามายืนไม่ถึงว่าเพื่อไม่ให้ตัวเองหลุดลงไปเป็นแนวโน้มลง แต่อยู่ในแนวโน้มยังเป็น sideway นะครับ
ค่ะ
อยู่ใน sideway ในในแนวโน้มขึ้น ไม่ใช่ sideway ในแนวโน้มลง
ค่ะ
ก็ไม่ถึงว่า sideway เสร็จแล้วก็จะขึ้นต่อนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็คงจะถ้าท่าแบบนี้ก็คือออกข้างนะครับ
ค่ะ
ให้เรารอ volume เข้าเห็นเอง ต้องมี volume เข้าไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
หนักๆนะครับไม่ถึงว่า
อ๋อ
วิธีวิธีดู volume มาก็คือว่าให้ดู volume เนี่ยอย่างวันนี้เขาเทรดนะครับ
อืม ค่ะ แปดล้าน
หกสิบแปดล้านเมื่อวานเนี่ยร้อยร้อยร้อยสองล้านนะฮะ
ค่ะ
แบบเนี้ยถึงแม้จะเป็นแท่งเขียวเนี่ยไม่ใช่สัญญาณซื้อ
ค่ะ
เพราะ volume ไม่มากกว่าวันก่อน
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ถ้าวันนี้ volume มันสองร้อยล้านนะวันนี้คุณต้องซื้อเครน เพราะว่ามันเป็นท่าเดียวกับพวกอีตันไทย
อ๋อ
ซี เค สเต็กเดมโก้พวกเนี้ยมันเป็นท่าเดียวกันที่ซื้อแล้วไม่ต้องรอนาน
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับทันใจเลยซื้ออีตันไทยเมื่อวานเจ็ดบาทพรุ่งนี้แปดบาทอะไรเงี้ยเร็วอ่ะทันใจอ่ะ
ค่ะ อืม ๆ ๆ
นะครับแต่เครนเนี่ยซื้อแล้วคือรอนะฮะ
ก็เห็นบอกว่าเงินญี่ปุ่นมา
เหมือนเหมือนกับเหมือนอีกตัวหนึ่งก็คือเมื่อเช้าที่ผมแนะนำไปนะครับคือ
ค่ะ
ที จี Pro ถูกไหมครับ
ค่ะ
คุณจะคุณจะคิดว่าเขาจะวิ่งเร็วนะฮะมันเป็นสัญญาณซื้อนะ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ก็จริงอ่ะแต่มันยังไม่วิ่งเร็วนะครับแต่มันจะเสถียรละนะฮะ
ค่ะ รอ volume ค่ะ
ค่าหมายกำหนดการของเขาเนี่ยยี่สิบหก
อืม
ยี่สิบหกถึงจะออกจาก turnover risk อ่า cash balance ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเล่นอาทิตย์หน้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องซื้อสะสมเหมือนกับว่าจังหวะมันเหมือนกับอีตันไทยที่ลงไปหกบาทสามสิบนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณซื้อพออีกสัปดาห์มันออกออกจาก turnover risk เนี่ยมันขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ที จี Pro เนี่ยก็เหมือนกันนะฮะเป็นหุ้นที่ turnaround เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะค่อยๆค่อยๆอยู่แล้วอาจจะมีย่ออะไรนะคือเป็นซื้ออะนะฮะแล้วพอมันออกจาก
ค่ะค่ะ
turnover risk เนี่ยมันอาจเป็นจังหวะเดียวกับเขาที่ประกาศงบไตรมาสหนึ่งนะฮะซึ่งอาจจะดีหรือไม่ดีผมไม่ทราบนะครับ
ค่ะ
คือถ้าไม่ดีเนี่ยเขาไม่กล้ายันหุ้นไว้ให้สังเกตแบบนี้นะครับแต่ถ้าดีเนี่ยเขาจะเอาไป
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็ไม่กลัวติด turnover risk นะครับถ้ากำไรเขาดีพอนะฮะ
อ๋อ
นะครับเป็นแบบนั้นนะฮะ
นะ อ๋อ
คือเราไม่ไปรับรู้อะไรเขาเลยนะ
ค่ะ
เราดูจากสัญญาณทางเทคนิคอย่างเดียวแล้วเราดูพื้นฐานหุ้นว่าหุ้นมีพื้นฐานนะครับเพราะว่าเขาเขาประกอบธุรกิจจริงและธุรกิจเขามีอนาคตสอดคล้องกับสองล้านล้านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ได้ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้นะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ